น้องกินอะไรคะ
โอวัลติน
กินข้าวไหมคะ
โอวัลติน
กินข้าวไหมคะ
โอวัลติน
กินโอวัลตินกี่กล่องคะ
โอวัลติน
น้องจะกินโอวัลตินกี่กล่องคะ
โอวัลติ
กินข้าวด้วยไหมคะ
น มากินข้าว
ไม่กินข้าวเหรอคะ ทำไมไม่กินข้าวคะ
อื มอืม
ไม่หิวเหรอ
โอ วัลติน
โอวัลตินได้
โอวัลติน
ได้โอวัลตินได้ กินกี่กล่อง
โอวัลติน
โอวัลตินกี่กล่องคะ
โอวัลติน
กินข้าวด้วยนะคะ
โอวัลติน
กินข้าวด้วยนะคะ
โอวัลตินโอวัลตินโอโอวัลตินโอวัลติน
ดราม่าสุดๆค่ะ
โอวัลติน
กินข้าวด้วยนะ